ไหน เพื่อนเก่ากับใจบ่ เธอ
เขามาขอคืนดี
บ่
นะเขาบอกเลิกไปหลายเทื่อแล้ว
บ่ จะคือบ่คืนล่ะ เนี่ยเนาะ อันเนี้ยเนาะเอาของข่อยมากินเนี่ยเนี่ยเนาะ อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือแฟนเก่าไอ้ Khamseng กลับใจ
สบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องแฟนเก่ามาขอคืนดีเนาะ
เอาบ่แม่นบ่
บ่แม่น
บ่ บ่แม่นดอก บ่แม่นดอก
ก็สิมาตอกหัวพี่น้องเนาะมันบ่ทางก็มาหอดเนาะ
อืม อายก็มาแต่พุ่นแหละบึงคามแล้วก็มาพี่เลย
เบิ่งอะ เอามาแต่บึงคามพี่น้องเอามาแต่บ้านนี่เลยเนาะเพราะว่ามื้อนี้พาแม่ไปกวดแล้วก็ได้
อืม อืมหมูจะเท้าเนาะมีแต่งอก
เอา
อืม สิบัดเทื่อมันยากสิเอาหยังแม่งหยังล่ะตัดมัน
นี่ก็เกี่ยวเลย เนาะพี่น้องก็ ไหนเรื่องมันจำมาซองโขนแต่ว่าสิพ้อหรือบ่เนี่ยที่ส่วนเฮา ว่ามันสิได้บ่ประมาณอยากเฮ็ดประมาณสามห้าวเนาะแล้วก็สิเฮ็ด อ่าเอาไม้ตอกเฮ็ดให้เฮาลุมเฮาพื้นนะนะบ่ให้หมูให้เป็ดให้ไก่เข้าได้เนาะ ก็ทำมาสี่ห้าวแหละพี่น้องเนาะ
แม่งอันบ่มีเนาะก็เลยต้องเฮ็ดไป
ลาวลาวไม่ใช่ฮาว
เบิดเลยเนาะ เบิดเลยเนาะ
ไปลองเบิ่ง เนาะ
เพราะว่าสิเกะซื้ออันนี้
พอเดินเฮา
ตอกอันนี้เลยบ่
พอเดินเฮาหมางแล้วเฮาเฮายั่งก่อนพี่น้องเนาะ
ตอกอยู่นี่เลยบ่
เฮาหมางแล้วเฮาอ่า ยั่งมันจับไปก่อน
อืมส่วนผักพี่น้องมีผักนั่นเดียว ผักรวม อึ๊บ มาหน้าคือเก่าพี่น้อง
น้องรัฐเพิ่นอยากมา ชวนมานอนสองคนหั่นนะ
เอ๊ะกะอยากอยู่สองต่อสองแน่แหละเนาะ
อยากพาเพิ่นนอน อยากนอนบ้านก็ อยากนอนบ้านก็บ่นอนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
คนหลาย
ย่ากับป้าเพิ่นนอนบ้านเด้ มันสิบ่อันนั้นเพิ่นน่ะ
อิหยังมันสิว่าอิหยัง
ก็เลยว่าเออชวนเพิ่นมานอนนาเนาะ
เอากระชวนมาเฮ็ดอันนี้พวกมันบ่ทันคำเนาะพี่น้องดีกว่าสิเสียเวลาไปละล่า
เออ เออเฮ็ดตอนค่ำก็ได้สิพาเฮ็ดเองได้
<laughs> เนี่ย จะมีไฟหันเอามาบ่ได้ไฟนะ
ฮะ โอ้งมมืดเฮ็ดก็ได้
มันสิตอกมือจ้ะหั่น หมดหลายแท้มานั่งนี่
ไม่ใช่มา หาสวนมันเบิ่งบัดนี้
อยู่รุมพุ่นว่าเด้ๆๆ
อันนี้โครง ใหญ่เด้นี่โอ้ย
เข้ามัดอยู่ ห้อยมาทันเห็นบ่โอ้ยออกเมจิกิ โอ้ยสุกิ ก็คิดตะเวนก็พร้อมตกดินพี่น้องอืมเฮ็ดนั่นฮะโอ้ยอย่ามันถือมือเลย
ระวังยังมาค่อยๆ ค่อยๆอย่าพาไปไว้ได้มาตั้งคอยกันยิง เออ
จะแม่นเนาะ
อืมจับ
เจ้าก็ได้ พอเดี๋ยวมันก็สิลุยออกเลยบัดนี้ อืม อันนั้นมันบ่ได้ดอก
มันยาว เอาเบิ่ง
โอ้ย โอ้ย
มันจังบ่เที่ยวปานใด ค่อยๆค่อยๆมา
อืมโอ้ย
ย่าง ย่างซื้อไป
บ่เดียวบ่
บ่เลี้ยวดอกเพราะว่าทางนั้นบ่ได้พอเด้อ พอ มา
เฮ็ดได้ไดซะ
อ่ะ
เออมาเด็กก็ตอกไว้ทีละหน่อย
ไป บรรยากาศยังแรงขนาดเนาะอยู่ห้องอยู่หน้าเฮา ก็สิประมาณนี้แหละอยู่สองผัวเมีย เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิพาพี่น้องไป หาของกินเนาะ
ไม่ใช่ หาอยู่ไส
สิพาพี่น้องไป คุจิโปเมื่อพาพี่พาอ้ายพาน้องอยู่ทางพุ่นเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว
พักไม่เท่า
แม่นสิขุดจิเราเมื่อพาไม่เท่า
กล้าว่ามื้อใดล่ะสิได้เมื่อ
มื้อฮื้อพี่น้องวันที่สามเนาะน่าจะวันที่สาม
ฮะเฮ้ยเด้อ เพราะว่าอยากเมื่อ เวียง
หึ
อยากมาเวียง
เนี่ยยังเวียก
เอาบุญธาตุหลวงหั้นเด้พี่น้องเอื้อยแชตมาหาเอื้อยอิงเอ แชตมาว่าบ่ขึ้นมาบ่ใส่บาตรใส่โพกว่า
อืม ไปใส่ยังพก
อ้าวใส่บาตรนี่แหละ
ใส่บาตรแล้วก็ใส่บาตรอยู่ไปใส่พก
เอามันเป็นแบบความเว้าที่แบบมันติดพันกันหั้นนะ
ใส่บาตรใส่เบี้ย
ใส่บาตรใส่เบียร์ หยังคือเบียร์ ใส่ละไม้ค้อนจ้ะฮะ
มันก็สิไข่กว่าพก
บ่
น่าเกาะ
มันพันกันโอ้ยตาย้านเด้ ก้มต่ำสิคะก้มต่ำ
พุทธิรอแล้วก็มื้อก็สิพยายามลีเนาะอยู่ห้วยใหญ่พู้นเนาะลีนะบ่าวเนาะ เพราะว่าป่า
<laughs> บอกก่อนเด้อว่าซั่น
เพราะว่าอันนั้นลาย มันล่มแต่ป่าลงลายปูลงลาย
บ่ ไม่ใช่ไม่ขอนเฮ้ยจับอันนั้นมาให้ดื่มน้ำหน่อยเด้อ อื้อหือพี่น้องฝากแต่ก่อนน่ะ
เพิ่มมาเมื่อบ่เด้
อิหยัง
อันนั้นเล็ก
จักแล้วต้องเฮือนน่ะบ่เห็นบ่ ของลุงเคิมบ่
ไปดีบ่ ถ่ายแม่ยัง
พาพักเนาะพี่น้องกำลังสิบอกอธิบายพี่น้องฟัง
ถ่ายคลิป
ที่แรกอะอันนี้หัน ปักสองสามหยอดแต่ว่ามันแตก
แน่แล้วบ่ เอาสิตอก
นั่นแล้ว
ตอกห้าวลุมก่อนพี่น้อง ห้าวลุมเฮาก็สิบ่เอาตำปานใดเพราะเฮาสิยังสิใช้ ไม้ปีกเนาะ
ใช่ไหมปีก
เฮ็ดอ่าเฮ็ดพื้นหั่นซะ
กันไก่กันเป็ด
ไม้ปีกอีกใส่ซำหนึ่ง พี่รถบ่
อืมสูงโพด
หึ ไม้ปีกเด้เปิดนี่
เออก็ตำๆเพื่อไก่หน่อยนี่ไม่ปีกจำดินเลยไหล
ฮะ อ่า เรื่องงานก็บ่มีพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่นะแต่ว่า อายเมื่อบ่
ใช่ไหมแล้วของเราบ่
มันน่ะ
หึไม่ใช่เมื่อยังสัน
ของเราเนี่ย
หึ สรุปในของไผซั่นน่ะ
ของเฮา
ฮะ บ่เห็นบ่ทางเฮือนถึงจะ
อันนี้เฮ็ดไม้อ่า ไม้เอาเขินเนาะไม้ดึง ไม้ดึงเลยมึงจับให้มันให้มันเข่งเนาะ แล้วเราจึงสิได้ต่อ โอ้หลักนี้บ่นี่นะ หลักนี้บ่
ที่มันลง
เราต้องหาหลักแน่นๆสิเฮ็ดมันตึงได้ ยังต่ำโพด ก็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 
หมด
หมดแดง มามาดึง
บ่เขาก็สิมาหาเฮือน
พูดงัดเล็กพูงัดใหม่พูทั้งกดนี่ งัดเข้ามาใน งัดเข้ามา งัดอีก เออเออ
รุด เป็นแต่ตะปู
งัดสำนึงก็ได้ไม่มา
ตะปูมันรุด อ้าว กู
มาจับเบิ่ง
โอ๊ยตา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 ย
เบิ่งปีนขึ้นมาอีกบาดหนึ่ง ปีนทางนั้นอีก เออ อืม เอาเข้าไปจับจับนิดก่อน เออเอา
มันแน่นโพดติบ่
ค่อยๆค่อยๆงัดไป เออได้แล้ว
ได้บ่ล่ะ
เอา
คือว่ามันสูงโพดเธอ
เฮ้ยพอดีมันตีลง
หมด
เอ้าเบิ่งตะปู
ตะปูได้มาตรฐาน
ไปตาเลย วาง <coughs> มาถ่าย
ไม่ใช่ อันนี้ไปนำบ่
บ่ เอาไว้จะงัดอย่างเดียวตัวนี้
งัดต้องงัด
เป็นไฟหมาบเลย
ขโมยเอ้ย
บรรยากาศบรรยากาศเป็นเวงๆว่างๆพี่น้องเนาะที่เป็นอะไร
เดี๋ยวเขาแหละเลย
ยามแบบว่ายามอยู่บ้านแล้วก็เฮามาอยู่หน้าแล้วก็เป็นอะไรเป็นเองว่างๆนี่แหละนี่เป็นว่อยๆอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงเสร็จ อันนี้ก่อน โคมันเหมือนแต่มันเป็นดอกเป็นดอกอยู่นี่
เออยามันจังนั้น ก็เฮ็ดได้ห้าวหนึ่งว่าซั่นซะหรือว่าด้านหนึ่งเนาะด้านหนึ่งก็ได้แต่ห้าวหนึ่งเนาะเพราะมันมืดเลยพี่น้อง ก็สิได้พักก่อนมื้อเช้าเฮาจังเฮ็ดแต่เช้าพี่น้องก็ได้เนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดมันแล้วเบิดนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ต้องเดินทาง บ่อยากให้ หยังเกิน มันค้างคาเนาะ เพื่อนนี่ก็สิมาฮุบเอาไปจูดนะก็คือพี่น้องเห็น เอฟ ซี หลายๆคนเนาะคอมเมนต์ว่า จูดทิ้งทำไมเพื่อพาง
เสียดาย
เสียดายอย่าไปจูดเลยเอาไว้ให้งัวให้ควาย กินแล้วก็ทำพุ่นอย่างนี้แหละพี่นะ
เราไม่งัว เราไม่มีงัวไม่มีกลัว
ก็บ่ได้จูดพี่น้อง <laughs> ก็คือ เพื่อนนี่ก็เอาไว้คือเก่านี่แหละแต่ว่าเอาส่วนเล็กเนาะฮุบเอาส่วนเล็กส่วนน้อยไปไปจูดใส่ต้อหรือว่า
เอา อ่า หรือหญ้า
หญ้าที่มันบ่
บ่ตาย
มันบ่ทันได้ตายหรือว่ามันอัน
บ่ทันได้ทาย
มันบ่ไหม้อะนะ มันบ่แป้นซะมันหกเนาะเฮาก็เอาเพือกนี่ไปยัดใส่หั่นแล้วก็จูดให้มันไหม้ให้มันแป้นเนาะเพื่อเฮาสิเฮ็ดสวนเด้พี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าสิจูดทิ่มได้นี่ก็สิสิเฮ็ดห่านเก็บไว้ต่างหากได้นี่พี่น้อง อ้ายเพิ่นสิเอาควายมาปล่อยใส่เนาะก็สิเฮ็ดห่านขึ้นแล้วก็สิเอาเพือกนี่ขึ้นไว้เนาะ ไว้เอาไว้เลี้ยงควายว่าซั่นซะ ที่เฮาจูดนะเฮาฮุบไปทีละหน่อยนี่ไปใส่นี่แหละไปจูดน้ำต้อหรือว่าน้ำปลาหญ้าที่ว่ามัน มันหกนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องเนาะมาพี่ เคยเฮ็ดซุมนอนบ่ตะแลงเฮา
บ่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 หนาว
เอาอุ่นเด้
อื้อ
ร้อนซ้ำนอนนี่บ่นี่นี่
โอ้ย
เฮาเฮาก็เล่นเล่นบักหลี่
มันก็เย็นแล้วตัว
นี่พี่น้องนี่เนาะ นี่แบบนี้นี่ แบบนี้นี่
ย้ายๆกันไปนำย้ายไปพุ่นนำ
นี่แบบนี้นี่มันเป็นหญ้าเนาะ
ย้ายไปเบื้องพุ่นแหน่ติ
มันสิบ่ไหมหาอันน่ะ หาไม้มายัด
อันนี้ใหม่อันนี้ดิ
นี่ มันยังหกนะนี่นี่เฮาก็ต้อง จูดเนาะบ่เฮาสิเฮ็ดสวนเป็นบ่พี่น้อง
คันสิทางมันก็พอกระเทินนะพี่น้อง ผามันอันนี้บ่ปานใดหั้นนะ
ลกเนาะบ่อยากจูดปานใด
เราบ่มีเครื่องตัดหญ้า
หญ้ามันปลิวไปพุ่นทางนั้น
พี่ก็ต้องเชื่อ มาเราน่าสิจุดจั่งใด
เพราะว่าเฟืองมันก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะ เอาไว้นี่ก็พ้นบัดบัดหน้าพุ่นบ่ถ้าว่า รักษาได้อะนะ เอาไว้เนาะแล้วก็ฝนตกใส่มันก็
เป็นฝุ่น
ออกเห็ดออกหยังพี่น้องเห็ดฟางเนาะมันก็แซ่บอีกพี่น้อง
เออ
หายากอีกได้พี่น้องเนาะ บ่ได้หาได้ง่ายๆ
ฮอดปีหน้าปีฮื้อพู้น เห็ดเฟืองธรรมชาติ
อยู่ชายนอกอยู่ชายทางใหญ่เขาฮอดซื้อกันพู้นเพื่อน
อืม
เขาซื้อเอาไปให้ควายให้งัวบ่อิหยังบ่ให้นาเนาะ
ไปเพาะเห็ดอิหยังแบบมีประโยชน์หลายอย่างคือกันพี่น้อง
เขาเก็บไว้ อืม แต่ว่าบ้าน Khamseng เนี่ยบ่ค่อยได้ซื้อได้ขายกันดอกพี่น้อง
มีแต่ขอกัน
ส่วนหลายเขาก็ เขาเขายังบ่พอนะเป็นแบบว่า
เล็กๆน้อยๆบ่ว่ามันก็มีหลังคู่หลังคาเรือนน่ะมั้ง อืม นี่ แต่ก็ข้าวดาวพี่น้อง
ปีนี้จักยังอีกจักเดือนอีกสองเนาะ
เดือนปลาย
เอ้า
เดือนหน้านี่
ก็สองหั้นแหละ ก็เดือนนี้กำลังวันที่หนึ่ง มื้อนี้สามสิบเอ็ดหรือวันที่หนึ่ง
หนึ่ง
วันที่หนึ่งหั้นเดะก็ซ้ำว่ากำลังเริ่ม
ที่หนึ่งได้เด็กออก เด็กไทยก็ออกแตะเก่านะพี่น้องนะถือกอยู่บ่ <laughs>
เริ่มต้น อ้าย อ้ายเอ้ย
ออกแต่ตะเก่าเนาะศูนย์หกนะ
ซื้ออยู่ใดพี่น้องซื้อศูนย์ห้า
เอ้
ซื้อศูนย์ห้ากับเจ็ดสาม
ปีก่อนเขาก็ซื้อศูนย์ห้า
เพราะว่ามื้อนี้อั่นรถ พาแม่ไปกวดอยู่โรงหมอเนาะแล้วก็รถอ่าอยู่โรงหมอโรงหมอทหารเนาะ
เออเดี๋ยวไปเบิ่งนำเขาฮะหา
รถอันอยู่ซื่อๆก็ไล่เนาะบ่มีคนขับเนาะไล่ไปบักไกลๆนั่นพี่น้องรถตู้เนาะ
มันบ่ได้อันนั้นบ่จักบ่ได้ล็อก
เขาบ่ได้บ่ได้คัดเลขบ่ได้บ่ได้ดึงเบรกเนาะมันก็เลยไล่ไล่ไปบักไกลๆเนาะเขาแล่นไล่
เออ อ่ะอ่ะปิดซะ ร้อนเลย
เขาแล่นไล่กันตะพืดพี่น้องเขาฮ้องโฮเซลเนาะก็เลยว่า
เออ
ย้านว่าออกเลขก็มีหั้นนะก็เลยว่าเออเลขไทยออกเนาะก็ซื้ออยู่ได้พี่น้องเนาะซื้อเนาะซื้อเจ็ดสามกับศูนย์ห้าเนาะเพราะว่าป้ายรถเนาะ
อืม อืม
พลาดขลาดออกศูนย์หกกับเจ็ดศูนย์ หลางบนพี่น้องโอ้เอื่อยจนห้องห้องวากเลยเอื่อยกะเอื่อยกะ
เอื้อยฟัน
เอื่อยอันพันศูนย์หกอยู่แล้วเนาะตรงเลยเอื่อยพันน่ะ
<laughs> เราหาแม่เด็กบ่เห็น
เลาะหาแม่เลขบ่ได้พี่น้องเนาะแม่เลขเข้ามาเลาะค่ายเลขกันเขาบ่ได้มาค่ายมื้อนี้เนาะ
ไปเกี่ยวข้าวแม่เด็กไปเกี่ยวข้าว
เป็นแบบแบบแบบว่ามัน มันบ่แม่นดวงว่าซั่นซะเนาะ
อ่า
ก็น่ายอีกพี่น้อง ไป เดี๋ยวสิเอามากองอีกจักหน่อยเนาะแล้วจังสิโยมน้ำอาบน้ำแล้วก็จังสิอุ่นเลย
หยุมอาบเด้อแล้วจังว่ามันก็เบิดแล้วนี่มันใหม่
เออน่าใจใจ
ไป
สบายแบบว่าอาบน้ำแบบอุ่นๆเลยพี่น้อง
อืม
พิงไฟอาบน้ำพิงไฟเนาะ ไปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ในพี่น้องสองผัวเมีย
เออเยี่ยมตา
บ้านทุ่งเนาะ
เยี่ยมตา
อืม
อ่า
เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พี่ๆพี่น้องพี่พี่เย็นไฟเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราแหน่จั่งใดก็ สู้ๆคือเก่าพี่น้อง
เจอกันบ่ได้พี่น้องมื้ออื่นมื้ออื่นเนาะ
โอ้ยหนาวๆ
เจอกัน เดินทางของเฮาพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเนาะราบรื่นหรือบ่พี่น้องเนาะไป
ไปเลย
กราบคำว่าสบายดีพี่น้อ
สบายดีพี่น้องไปแชตกับแฟนเก่าจ้ะไป
ง บ๊ายบาย